โอ้ สายกินนะคะ กินได้ทั่งวันนะคะ
เขาเรียกต้มตำอะไรครับเนี่ย
ตำทะเล
ตำทะเลยั่วๆ นะครับทุกคน
ค่ะ นี่ค่ะ
ครกเพียงเท่าไหร่นะ
บาทค่ะ สั่ง
ราคาเพียงครกละ 60 บาทนะครับ
โอ้โห น่ากินจัง
แม่ค้าเขาอยู่ตำอยู่ที่ไหนอ่ะ
บ้านกกตูม
บ้านกกตูมนี่เองนะฮะ
ค่ะ เยอะแยะ
โอ้ย น้ำลายไหล
โอ้
มาค่ะ มา FC ค่ะ มากินด้วยกัน
สายกินนะคะ
ถ้าใคร
กินได้ทุกวัน
ถ้าใครอยากซื้อ จ้างยายโจ้เด้อ ไปซื้อเด้อ
คิดค่าซื้อไปซื้อเท่าไหร่ ค่ารถ ค่าเดินทาง
20 บาท
เดี๋ยวเราโทรไปให้เขามาส่งถึงที่
ส่งก็ถึงที่ก็มา
อร่อยจริง
หยดแล้วนะคะ
โอ้โห ไม่ได้ดูเลยนะคะ
มากินด้วยกัน
โทรถึง
อร่อยจริง ทาน
ให้มาส่งนี่จะนานนะ ถ้าไปรอก็ยังนาน
เออ
กินกับหน่อไม้ต้ม หน่อไม้ไร่ป่ะ
สายกิน
หน่อไม้ไร่
ยั่วยั่วน้ำลาย
อื้อหือ
จ้างเจ้าไปซื้อแต่ยืมเงินเจ้าพร้อมเอา
บ่เอาแล้ว คันยืมเงินพร้อม ย่านเจ้าบ่คืน
หน่อไม้ก็อร่อย
ช่างเดี่ยวบอกว่าให้ไปซื้อให้แล้วค่ะ ยืมตังค์ด้วย จ้างด้วย
อร่อยมากเลยนะคะ
หน่อไม้อร่อยมาก หวานมาก กรอบ
เห็นไหมคะ ต่อมนะคะ กินทุกวันนะคะ หน้าสวยแต่หุ่นดีดีนะคะ หุ่นดีมากเลยนะคะ สายกินนะคะ กินได้กินดีนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ กินสี่ครั้งก็ไม่ค้ำ <laughs> เมื่อวานนะคะ แม่ถินกิน เขาให้กินสามมื้อ แต่กินหกมื้อ
โอ้ แต่เขาตำอร่อยนะ
เอาอันนี้ตำเอง
จะต่อตัวนี้
ไปซื้อ
ซื้อ ซื้อ
จากกกตูม
ยำก็มีนะ
กกตูมมีเยอะค่ะ แม่ค้าเยอะ
ไม่ซื้อยำมากิน
เขาตำอร่อยนะทุกคน เขาตำอร่อยมาก รสชาติดีมาก
รสชาติดีแล้วก็มี
ไม่ยังเป็นไง
เดี๋ยวผมทดสอบดูว่า
อร่อยไหม
อร่อยไหม
เนี่ยตำส้มตำ
นี่ค่ะ ช่างเดี่ยว
บ้านไหนก็
กกตูม
กกตูมนะครับ
กกตูมมีแม่ค้าเยอะ
ช่างเดี่ยวนะฮะ กำลังชิมอยู่นะ
ครับ ครับ
อืม
นี่น้องเสือ
ธรรมดาแล้วน้อยบ่ได้มองอยู่มองกิน
แซ่บบ่
มาโลดค่ะ ได้ 10 บาท 20 บาทก็พอ
โอ้
แต่ผมขอกินอันเดียวนะ
ลูกกินกัน
โอ้ กินหลายคำก็กินโลด
ผมแพ้
โอ้
แพ้อาหารทะเลบ่
แพ้อาหารทะเล
จะเป็นเฉพาะปู
โอ้
เยอะนะ ได้เยอะเนี่ย
คนซื้อปูก็แพ้
60 บาท กินได้กันตั้งหกเจ็ดคนอ่ะ
โอ้ แพ้น้องปู
มันอร่อยจนแย่งกันกินนี่แหละฮะ
ถ้าเรากินตัวนี้เสร็จนะคะ กินตัวนี้หมดเนาะ
เอาเลยเด้อ คันอยากกินข้าวเหนียวก็กินโลดเด้อ หน่อไม้ต้ม
อะไรคะ แกงหน่อไม้เหรอคะ
แกงหน่อไม้
โอ้โห ต่อด้วยแกงหน่อไม้
คนฝานเทเอา
ถึงไหนแล้วเนาะ แกงหน่อไม้อะ
ยังไม่ได้ใส่เครื่องเลย
ทุกคนดู
ตัวนี้มันหมดแล้ว เอาเทเอา
อร่อยมากนะคะ
ค่อยอันนี้อยู่
มากระโตกค่อยนะ
โอ้
ผมไม่เคย
เสือบอกว่าส่ายหัวเลยนะคะ
ครับ
แม่ค้ากกตูมนะคะ
พี่เสือ สูตรน้ำจักบาทหน่อย
แม่บุญ
อื้อหือ
นี่ต้องเสื้อปู
ค่ะ
ไปซื้อใหม่
ได้เยอะนะ60 บาทเนี่ยได้เยอะนะ
ไปซื้อใหม่ไหม
น้ำลายแตก
ใส่เฮ็ดอยู่บ่เฮ้ย
ไปโทรสั่งเขาบอกว่าไม่ต้องใส่ปูก็ได้นะ
ใส่อยู่บ่
ใหม่เนาะ
เฮ็ดหยัง
นี่ก็ได้
เสือจะ
พี่เสือเอาอีกไหม
อ๋อคันมันบ่เปื่อยก็ใส่คันมันเปื่อยก็บ่ใส่
ต้องบ่ายๆอ่ะ
มียำด้วยนะ
พอดีเพิ่งกินข้าวเช้ามาต้องบ่ายๆกว่านี้
ใส่ไหม
ไม่ใส่
มันบ่แซ่บแล้วใส่ชะอมหน่อไม้ไล่
เราต้องลองกินยำเนาะ
อืม
ตอนบ่ายเนาะ
อร่อยยอมรับว่าเขาตำอร่อย
อร่อยจริงๆเห็นเขาขายนานแล้วนะแต่ไม่ได้ซื้อมากินสักที
อร่อยจริงๆครับ
เพราะว่า
วันนี้เลยลองดู
นี่เสือ
ขาดไม่ได้เลย
ชะอม
สดๆนะคะ
กินส้มตำเสร็จนะคะกินส้มตำอิ่มก็ต่อ
ชมสดๆนะฮะชมสดกินกับส้มตำอร่อย
ผมสุดๆนะคะ ถ้ากินกับส้มตำ
คนป่า
ครับครับ
ตัวนี้มันหมดแล้ว
อื้อหือ
ถ้าใครไม่ชอบนะคะ มันก็ออก
อันนี้ก็หน่อไม้แม่ถิ่นนะคะ
เอาเลยนะคะ หน่อไม้
สายกินค่ะสายกิน
สายกินแท้ๆเด้อ
โต๊ะนี้
ทุกคอยนะมาอยู่นี่นะกินคู่มือกินคู่มือเขาบอกว่ากินสามมือแต่ตู้คอยกินหกมือ
นี่นะคะ ถ้าใครไม่เคยชิมส้มโอชิมได้นะคะ
เป็นไงลูก
โอ้ส้มโอแม่ดา
ส้มโอเนื้อดี
สี ชมพู
ตอนเย็นเราไปซื้อยำมากินเนาะ
ส้มโอเนื้อดีนะคะ สีชมพู
ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะพาซิ่งมอไซค์ไปซื้อยำมากิน
โอ้
โมซิ่งมอไซค์ไปซื้อยำเลยเหรอแม่มาต่อย
ไปซื้อมันอร่อย
ทางนู้นมีแกงหน่อไม้กำลังแกงอยู่
โอ้เฮ้ย
ต่อเยอะมากบ้านป้าซอเป็น10ตัวเลยแกมันมาบินบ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 น
ผมรอดตายเมื่อวานนี่
มีของแก้เผ็ดด้วยนะคะ นั่นก็คือส้ม
ขอชะอมนะคะ
แซ่บเด้อแซ่บเด้อค่ะเด้อ
แกงหน่อไม้
คอยทากินแกงหน่อไม้คอยกินเขาว
ใส่อะไรบ้าง
กับแกงหน่อไม้แซ่บ
ช้อนถ้วยเลยเนาะที่เอามานี่เนาะ
แมนมด
อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะ นี่
ข้าวเบื่อ
ฮะ
มีแกงปลาด้วย
ข้าวแช่
คือเอาข้าวสาร
อืม
แช่แล้วก็ตำแล้วก็ใส่
อย่าเฮ็ด
ใบยะนาง
มันกัดไปฮะ
มาแล้ว
เออ
แล้วก็มี
ยำเดียว
ฟักทองมี
งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แซ่บหลายเด้อ
อย่างบ่ฮู้